ก็แค่พูดภาษาไทยตามมาันจะยากอะไรวะเอาจัดมาเลยไอ้ยองชาวฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผักเอาหูหมีมาใส่หูหมูเอาหูหมูมาใส่หูมหมีหูหมูหูหมีเอาหูหมีมาใส่หูหมูคุณเดชพูดได้เก่งจังเลยแค่นั้นแหละคุณพองเดี๋ยวมึงเจอคำนี้กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งบัน,ก,น,บนกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟันเอาละคุณพูดคุณอาจจะเก่งแต่คุณต้องเจอคำนี้ของผมไม่ว่าคุณจะหาคำอะไรมาก็ตามคุณไม่ชนะผมหรอกผมพูดได้ทุกค,คำคุณยยยยยยยอออองงงาาาววดดดดจจะะะะลลลที่่ัหไ้กกใญ เล็กยคอี๊ยกเล็กจะกินข้าวกับผัดฝักแต่ผัดฝักเป็นของยักษ์ใหญ่และน้องและยองยยลาจึงได้ส่งทหารถือปืนไปโบกตึกเขาปูนโบกตึกที่ทหารถือปืนแบกมาอาเฮียหลีพาอาหลีเฮียไปดูผีและยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝีจึงกินบันติดเกงือกกินเผือกติดฟันจึงพาบริษัทกำจัดจำกัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีที่จะทำก็คือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำคข้าและจึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าให้พี่ซึ่งเป็้อของคุณย่าให้หาปู่ที่เป็นทวดของคุณลุงลูกแม่ยายของอาที่่่อออยยยยูลลลน้้งงาาใหมชว ดวนแต่คุณทําได้ดิคุณโคตรเก่งภาษาไทยเลยนะขวรอบแบบนี้แสดงว่าคุณทําได้ใช่ไหมกู <c oughs> <c oughs> ลืมตั้งแต่ประโยคแรกเลยว่ะ